สวัสดีค่ะ พบกับ Youth Recipe สูตรสุขภาพดีกับหมอแตงค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะไปพูดถึงอาหารชะลอวัยกันบ้างค่ะ ว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราควรจะทาน และควรจะหลีกเลี่ยง ถ้าไม่อยากแก่ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ หมอได้พูดถึงวิธีการกินอย่างไรให้ชะลอวัยไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็กดไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมอจะขอเริ่มด้วยอาหารที่ทำให้เราแก่ค่ะ อาหารที่ทำให้เราแก่อันดับหนึ่งเลยก็คือน้ำตาลนั่นเองค่ะ น้ำตาลนั้นนะคะ ก็รวมไปถึงอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นข้าวขาวนะคะ ขนมปัง ขนมหวาน น้ำหวาน หรือว่าน้ำอัดลมค่ะ การที่เราทานน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ก็จะกระตุ้นให้ร่างกายนั้นสร้างอนุมูลอิสระที่มากขึ้นค่ะ แล้วยังทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำตาลเนี่ยยังถือได้ว่าเป็นศัตรูตัวร้ายของผิวพรรณของเราอีกด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำตาลที่มากเกินไปเนี่ยก็จะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในร่างกายของเราค่ะ ทำให้เกิดสารเร่งแก่ขึ้นมา หรือว่า Advanced Glycation End Product ค่ะ หรือ AGE ซึ่งเจ้าสารเร่งแก่เนี่ยก็จะไปทำลายโมเลกุลของคอลลาเจนและอิลาสตินที่ผิวของเรา ทำให้ผิวของเราแก่ก่อนวัย มีริ้วรอยแล้วก็หย่อนคล้อยก่อนวัยอันควรได้ค่ะ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากแก่นะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือไขมันทรานส์หรือว่าไขมันดัดแปลง ซึ่งจะพบได้ในพวกครีมเทียมนะคะ เนยเทียม เฟรนช์ฟราย มาการีนนะคะ เบเกอรี่ หรือว่าขนมขบเคี้ยวต่างๆค่ะ ไขมันทรานส์เนี้ยก็จะไปเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกาย และยังไปเพิ่มการอักเสบอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังไปเพิ่มไขมันตัวเลวหรือว่า LDL และไปลดไขมันตัวดีหรือว่า HDL และยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ แนะนำให้หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวค่ะ ได้แก่ไขมันสัตว์ น้ำมันหมูค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำมันพวกนี้เนี่ยจะทนความร้อนได้สูงค่ะ แต่ก็มีสารที่เพิ่มการอักเสบได้สูงเช่นกันค่ะ แล้วก็ยังรวมไปถึงไขมันไม่อิ่มตัวชนิดโอเมก้า 6 ด้วยค่ะ ซึ่งพบได้ในพวกน้ำมันพืช น้ำมันถั่วต่างๆค่ะ เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพดค่ะ เพราะว่าน้ำมันเหล่านี้เนี่ยก็จะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ต่อไปนะคะ หมอก็จะพูดถึงอาหารที่เราควรจะทานเพื่อชะลอวัยกันบ้างค่ะ อันดับแรกค่ะ ถ้าเราจะเลือกทานแป้งนะคะ ก็เลือกทานแป้งที่มีกากใยค่ะ ตัวอย่างเช่น ธัญพืชที่ไม่ขัดสี ข้าวกล้อง ข้าวโพด ถั่ว และงาค่ะ ข้อที่2นะคะ การเลือกโปรตีนค่ะ ถ้าเราอยากจะได้โปรตีนที่ดีนะคะ เราต้องเลือกจากแหล่งที่ดีค่ะ นั่นก็คือเนื้อปลานั่นเองค่ะ เนื้อปลานั้นอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยลดการอักเสบในร่างกายของเราได้ค่ะ เนื้อปลาที่มีโอเมก้า 3 สูงนะคะ ก็อย่างเช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาสวาย ปลาช่อน แต่ถ้าเราอยากได้โอเมก้า 3 จากปลานะคะ เราต้องเอาปลาไปนึ่งหรือไปต้มค่ะ เนื่องจากโอเมก้า 3 นั้นไม่ทนต่อความร้อนค่ะ ถ้าเราเอาปลาไปทอดนะคะ อย่างเช่น ปลาทอดน้ำปลาที่เราชอบกินกัน เราก็จะไม่ได้โอเมก้า 3 ค่ะ แต่เราจะได้อนุมูลอิสระที่อยู่ในน้ำมันทอดปลาแทนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์อื่นๆ ก็แนะนำเป็นเนื้อขาวค่ะ อย่างเช่นเนื้อไก่ไม่ติดมันค่ะ โดยให้หลีกเลี่ยงเนื้อแดงค่ะ เพราะจะมีสารที่เพิ่มการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ ส่วนโปรตีนจากแหล่งอื่นที่ดีนะคะ ก็อย่างเช่นไข่ค่ะ เพราะไข่เนี่ยก็มีทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามินที่ครบถ้วนเลยค่ะ ส่วนโปรตีนจากพืชที่แนะนำนะคะ ก็คือพืชตระกูลถั่วค่ะ เนื่องจากมีโปรตีนสูงค่ะ ได้แก่พวกถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะหากเราจะนำน้ำมันมาประกอบอาหาร ก็แนะนำเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำมันเมล็ดชาค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งของโอเมก้า 9 ที่สูงค่ะ ซึ่งก็จะช่วยควบคุมการอักเสบ และลดอุบัติการณ์ของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ถ้าเราจะทานน้ำมันมะกอกนะคะ ก็แนะนำให้ทานดิบ หรือนำไปปรุงเป็นน้ำสลัดได้ค่ะ ส่วนถ้าเราจะทานอาหารที่ต้องผ่านความร้อนนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวแทนค่ะ เพราะสามารถที่จะทนความร้อนได้สูงขึ้นค่ะ ข้อที่4ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือการทานผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่หวานค่ะ ผักนะคะ เราควรจะทานให้ได้อย่างน้อย 5 กำมือค่ะ โดยเน้นว่าจะต้องล้างให้สะอาดค่ะ โดยใช้พวกน้ำส้มสายชูหรือว่าเบกกิ้งโซดาค่ะ หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะทานเป็นผักที่ปลอดสารเคมีค่ะ อย่างเช่นพวกผักออร์แกนิกค่ะ ส่วนผลไม้นะคะ เน้นว่าต้องเป็นผลไม้ที่ไม่หวานค่ะ อย่างเช่นฝรั่งแอปเปิลหรือว่าชมพู่ค่ะ การทานผักผลไม้ให้ได้หลากสีค่ะ ก็จะทำให้เราได้วิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่ครบถ้วนค่ะ สุดท้ายค่ะ ก็คือการดื่มน้ำนั่นเองค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอนั้นสำคัญมากๆเลยค่ะ โดยควรดื่มเป็นน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องค่ะ ดื่มให้ได้ประมาณ 10-12 แก้วต่อวัน และเริ่มดื่มตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าเลยค่ะ ในทางเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ก็มีคำแนะนำให้ดื่มเป็นน้ำด่างหรือว่าน้ำแร่ค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีการสร้างกรดขึ้นมาจากการทานอาหารค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่คนส่วนใหญ่ชอบทานกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล อาหารแปรรูปหรือว่าฟาสต์ฟู้ดค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระดูกพรุน โรคหัวใจ หรือว่าโรคมะเร็งค่ะ การดื่มน้ำก็ควรจะดื่มให้ห่างจากมื้ออาหารค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการสร้างกรดในกระเพาะค่ะ และนี่ก็เป็นอาหารชะลอวัยที่หมอเอามาฝากในวันนี้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ว่า แป้งไม่ขัด ปลาไม่ขาด น้ำสะอาดเพียงพอ ขอมะกอกรำข้าว อยากสาวต้องผักปลอดสาร ผลไม้ไม่หวาน น้ำตาลไขมันทรานส์อยู่ให้ห่างค่ะ ถ้าอยากสุขภาพดีและอ่อนวัยไม่ยากค่ะ ถ้าเรารักที่จะดูแลตัวเอง แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ